5 เหตุผลสำคัญ ทำไมปั่นจักรยานจึงช่วยลดน้ำหนัก จักรยานถือกำเนิดขึ้นในโลกมานานมากทางแถบยุโรปราวๆศตวรรษที่ 19 ได้มีการสำรวจประชากรของจักรยานทั่วโลกเมื่อปี 2003 ปรากฏว่ามีจำนวนมากกว่าพันล้านคัน จักรยานยังใช้เป็นการคมนาคมพื้นฐานในหลายภูมิภาคของโลก ใช้ปั่นเพื่อการพักผ่อน ใช้ขนส่งสินค้า ใช้ในการแข่งขัน หรือใช้ปั่นออกกำลังกาย บ้านเราเดี๋ยวนี้กระแสการปั่นจักรยานมาแรงมาก และไม่ใช่การเห่อตามกระแสกันเป็นพักๆเสียด้วย คราวนี้ท่าทางจะเอาจริง ธุรกิจร้านขายจักรยานและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเติบโตขึ้น สวนกระแสกับภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดี เพราะการปั่นจักรยานเป็นประจำนั้นมีประโยชน์มากมาย แต่วันนี้เรามาพูดถึง 5 เหตุผล ทำไมปั่นจักรยานจึงช่วยลดน้ำหนัก 1. ช่วยเผาผลาญไขมัน การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่ช่วยสลายไขมัน เมื่อเราต้องออกแรงปั่นเพื่อให้จักรยานขับเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นเวลานานอย่างต่อเนื่องนั้น ร่างกายจะเกิดความร้อนและเผาผลาญไขมันให้สลายออกไปจากร่างกาย ถ้าได้ควบคู่ไปกับการยกเวทด้วยแล้ว จะทำให้การลดน้ำหนักมีประสิทธิภาพเห็นผลได้รวดเร็วขึ้น 2. ช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแกร่ง เมื่อคุณออกแรงปั่นจักรยานให้เคลื่อนไปข้างหน้านั้น ทำให้ร่างกายเกิดความร้อนและเกิดกระบวนการเผาผลาญไขมัน ประโยชน์ของการปั่นจักรยานยังไม่ได้มีแค่นั้น เมื่อคุณปั่น คุณต้องใช้กล้ามเนื้อช่วงล่างตั้งแต่เท้าขึ้นมาจนถึงกล้ามเนื้อสะโพก แถมก้นและหน้าท้องด้วย แต่ที่แน่ๆทำให้กล้ามเนื้อช่วงล่างแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก 3. ไม่ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บตามข้อกระดูก ถ้าคุณเป็นคนอ้วนมีน้ำหนักตัวเยอะ มักจะมีปัญหาต่อส่วนต่างๆของร่างกายที่รับน้ำหนัก เช่น ข้อเข่า ข้อเท้า ถ้าคุณออกกำลังกายโดยการวิ่ง กระโดด หรือเต้น ร่างกายช่วงล่างจะรับน้ำหนักคุณไม่ไหว และเกิดการบาดเจ็บรุนแรงตามมา แต่การปั่นจักรยานจะไม่มีผลกระทบเหล่านี้ นี่คือทางเลือกของผู้ที่มีน้ำหนักมาก ให้สามารถออกกำลังกายได้อย่างแท้จริง 4. กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง คือตัวช่วยสลายไขมัน เมื่อเราปั่นจักรยานอย่างต่อเนื่อง ร่างกายจะสร้างเส้นเลือดฝอยโดยเฉพาะเส้นเลือดฝอยที่ขาได้มาก ทำให้ออกซิเจนในเลือดหมุนเวียนได้ดี แหล่งพลังงานของเซลล์มีมากขึ้น ออกซิเจนจำนวนมากที่ไหลเวียนช่วยให้ระบบการเผาผลาญและสร้างพลังงานได้มากขึ้น การสลายไขมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย 5. ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้มาก ถ้าคุณปั่นจักรยานที่ความเร็ว 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเกิดการเผาผลาญไขมันได้ถึง 600 แคลอรี่ต่อชั่วโมง และถ้าคุณปั่นจักรยานวันละ 1 ชั่วโมงทุกวัน เป็นเวลา 1 อาทิตย์ ร่างกายสามารถเผาผลาญสลายไขมันส่วนเกินได้อาทิตย์ละ 4,200 แคลอรี่ เทียบให้เห็นกับการออกกำลังกายแบบอื่น เช่น วิ่งจ็อกกิ้ง เผาผลาญไขมันได้แค่ 350 ถึง 450 แคลอรี่เท่านั้นเอง มาปั่นจักรยานกันเถอะครับ การปั่นจักรยานยังให้ความเพลิดเพลิน รู้สึกถึงความอิสระผ่อนคลาย ใครที่เครียดๆนี่ มาปั่นจักรยานจะหายเครียดเลยนะจะบอกให้ คุณจะได้พบกับสังคมใหม่ เพื่อนใหม่ที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกัน เกิดกิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคม มีข้อดีสารพัดละ วันหน้าค่อยมาว่ากันใหม่ ขอตัวไปปั่นจักรยานก่อนนะครับ